สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเช่าหรือว่าลูกค้าที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเริ่มต้นนะคะ เป็นรถเก๋งมิตซูบิชิแอททราจนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่วันละ หกร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะอยู่ที่วันละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ขยับมาอีกไซส์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เอ็ม จี นะคะ เอ็ม จี ก็จะอยู่ที่วันละ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เช่นเดียวกันเลยก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเป็นวัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคามัดจำก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่รุ่นรถขนาดรถนะคะ Toyota Vios เราก็มีนะคะ Toyota Vios นะคะ วันละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนรถเก๋ง เอส ยู วี นะคะ เป็น Honda เอช อาร์ วี นะคะ อันนี้นะคะ คันนี้จะอยู่ที่วันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ Toyota Altis นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่วันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ มิว เซเว่น เริ่มต้นอยู่ที่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ Hyundai เอช วัน นะคะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่วันละ สองพัน บาทต่อวันนะคะ แต่ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ Hyundai ก็จะอยู่ที่วันละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักเข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ